วิธีทำความสะอาดไมโครเวฟภายใน 3 นาที เชื้อโรคหายเกลี้ยง คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านกำลังมองหาวิธีทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคในไมโครเวฟอยู่หรือไม่ วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอวิธีการทำความสะอาดไมโครเวฟภายใน 3 นาทีทำแล้วเชื้อโรคตายเรียบ เพราะไมโครเวฟถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งในห้องครัวแทบจะทุกบ้านต่างก็มีไมโครเวฟเป็นอุปกรณ์ครัวอย่างหนึ่ง เพราะไมโครเวฟก็เปรียบเสมือนเครื่องครัวอเนกประสงค์ทำได้ตั้งแต่อุ่นอาหารไปจนถึงปรุงอาหาร และด้วยความที่มีภาระหน้าที่ครอบคลุม แถมยังอำนวยความสะดวกให้เราได้ขนาดนี้ ก็คงต้องถูกใช้งานบ่อยครั้ง จนอาจมีคราบสกปรกและกลิ่นอาหารคาว ติดอยู่ในไมโครเวฟอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความสะอาดไมโครเวฟให้ปราศจากกลิ่นอาหาร และคราบสกปรกตามวิธีต่อไปนี้กันดีกว่า ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ น้ำส้มสายชู ถ้วยหรือชามที่เข้าไมโครเวฟได้ น้ำร้อน โดยมีวิธีทำดังนี้ 1. เทน้ำส้มสายชูประมาณ 2 ถ้วยตวง ลงในถ้วยหรือชามที่เตรียมไว้ จากนั้นเติมน้ำร้อนตามลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวง 2. นำถ้วยหรือชามที่เตรียมไว้ใส่เข้าในไมโครเวฟ แล้วปิดฝาไมโครเวฟ แล้วตั้งเวลา 10 นาที 3. หลังจาก 10 นาทีแล้ว ให้นำถ้วยหรือชามนั้นออกมา แล้วใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้ทั่วบริเวณภายใน เพียงเท่านี้คราบสกปรกที่เกาะอยู่ก็จะหลุดออกมาอย่างง่าย โดยที่ไม่ต้องออกแรงถูแรงๆให้เหนื่อย 4. ใช้ฟองน้ำหรือผ้าชุบน้ำเช็ดคราบที่เกาะอยู่อีกครั้ง คราบที่โดนไอน้ำจะละลายและหลุดออกได้ง่ายขึ้น ข้อควรระวัง ภาชนะที่ใช้ใส่น้ำส้มสายชูและน้ำร้อน ไม่ควรเป็นไม้และโลหะ เพราะเมื่อเกิดความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ อาจทำให้เกิดระเบิดและเป็นอันตรายได้ ดังนั้นควรเลือกวัสดุที่ระบุว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้จะปลอดภัยที่สุด และนี่คือวิธีทำความสะอาดไมโครเวฟภายใน 3 นาที ที่ทุกคนสามารถนำกลับไปใช้เองได้ในที่บ้าน